เบอร์นาร์ด อาร์โน มหาเศรษฐีผู้ครอบครองอาณาจักร luxury ที่ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเขาถึงสามารถบริหารบริษัทแบรนด์หรูระดับโลกมากมายได้อย่างยอดเยี่ยม และนี่คือ 3 เคล็ดลับวิธีจัดการเวลาแบบฉบับคนที่รวยที่สุดในโลก 1. โฟกัสที่งานสำคัญก่อน เขาจะเริ่มต้นด้วยการจัดการกับงานที่มีความสำคัญและซับซ้อนก่อน เพื่อให้มั่นใจว่างานเหล่านั้นจะเสร็จสิ้นอย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุด 2. กำหนดเวลาที่ชัดเจนสำหรับแต่ละงาน และพยายามทำตามตารางเวลานั้นอย่างเคร่งครัด 3. เขียน reflection และวางแผนการทำงานของวันรุ่งขึ้น เขาจะใช้เวลาช่วงสั้นๆ ก่อนนอนในการเขียน reflection หรือการทบทวนสิ่งที่เขาทำสำเร็จ อาโนเชื่อว่าการเขียน reflection จะช่วยให้เขามีโฟกัส แล้วก็มีแรงจูงใจในการทำตามเป้าหมาย และสิ่งสุดท้ายที่เขาทำก่อนนอนก็คือ การรีวิวตารางงานของวันรุ่งขึ้น เพื่อที่จะได้เห็นภาพรวมในสิ่งที่จะต้องทำและทำให้เขาใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด ใครฟังมาถึงตรงนี้และอยากได้เคล็ดลับ how to วิธีการจัดการเวลาแบบคนสำเร็จ อยากได้ทางลัดที่จะช่วยให้คุณได้กลับมาควบคุมชีวิตตัวเองอีกครั้ง ครูเนยขอแนะนำอีบุ๊กที่ชื่อว่าสำเร็จเวลารวยกว่าที่คิด ที่ครูเนยรวบรวมเทคนิคการจัดการเวลาแบบคนสำเร็จสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้จบ จากปกติราคา 3,900 เหลือเพียง 2,900 บาทค่ะ สนใจก็ทักไปที่น้องแอปเขียวได้เลยนะ